ดูแล้วเนี่ยเราจะกลับมายากกันนิดหนึ่งนะในเรื่องของลีกล่างที่จะกลับมาแข่ง เพราะว่าทุกอย่างมันมันไม่ได้อยู่ในมือของสมาคมฟุตบอลด้วยซ้ำนะแต่สมาคมฟุตบอลต้องทำแผนส่งเข้าไป
ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
ทีมที่ไม่มีเงินแบบลีกล่างเนี่ยจะแก้ปัญหากันยังไงจะจะมีมาตรการยังไงต้องเรียกแบบนั้น เนาะสำหรับการที่จะกลับมาเตะ
ใช่ครับ
คือเมืองนอกอ่ะอืม
อีกอย่าง นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมคุยอีกส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งถ้ามีการแข่งขันขึ้นมาจริง
ครับ
แล้วแข่งขันแบบปิด หนึ่งห้ามคนดู
ครับ อ่าใช่
สิ่งที่ ขายคือรายได้จากการขายตั๋วไม่มี
อืม
พอรายได้จากการขายตั๋วไม่มีไม่มีคนดูสปอนเซอร์
อ่า
แน่ ไม่รู้แบบจะไป
ครับ
จะไปประชาสัมพันธ์อะไรให้ใคร
<laughs> เออเออ
รายรับ สิ่งที่เจอคือจ่าย
ครับ
เงินเดือนนักเตะ เงินเดือนสตาฟโค้ช
อืม
แมตช์ยาก ก็ไม่ต่ำ ไม่ต่ำน่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าหมื่นบาทต่อแมตช์นะครับ แมตช์เยือนก็ประมาณแสน
อืม
ดีดเป็นเดือนดูนะครับเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องแข่งอีกหนึ่งฤดูกาล
อืม
เป็นเงินเท่าไหร่
ครับ
มันไม่เหมือนกับ พรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยอย่างลิเวอร์พูลเงี้ยเตะให้มันจบๆสักสามนัดอั้นๆไปก่อนอย่างเงี้ยมันมันมันเหลือแค่สามนัดอะ แต่ของเรามันเริ่มฤดูกาลใหม่คือ
อืม
ปี ตรงนี้ผมว่าสาหัสนะครับ
ครับ
ใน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 
อืม คือปีนี้ใช้เงินเยอะมากกว่าเดิมเยอะแล้วก็ไม่มีรายรับพูดง่ายๆเลยถ้าอยากจะมาเตะกัน
มันไม่ใช่เจ็บแต่จบครับมันมีเจ็บกับเจ็บตรงๆใช่
เออ เนาะ นั่นน่ะสิ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เรามาคุยกันก่อนนะเรามาคุยกันในทัศนะต่างๆที่โหดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะนะเราจะไม่ได้บอกเลยว่าจะทำทีมกันยังไงเรามาคุยว่าเอ้ยเราจะหาเงินกันยังไงแล้วมันจะเตะได้ไหมแล้วถ้ามันเป็นไปจะ
ใช่
ถ้ามันเป็นรอบสองจะทำยังไง นะครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วชีวิตกับฟุตบอลนี่ฟุตบอลก็รักนะ <laughs> ชีวิตก็รัก
ฮะ
ฟุตบอลก็รักนะชีวิตก็รักเหมือนกันนะ
ใช่ครับ การเตรียมทีมไม่ยากครับทุกคนทำทุกปีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ทุกคนทำซ้ำๆไม่ยากหรอก ปีนี้เป้าหมายก็ประมาณแค่ไหนใช้นักเตะเกรดไหนยังไงเดิมๆครับแต่ว่า
อืม อืม
โควิดจะหยุดเมื่อไหร่ วัคซีนจะมีเมื่อไหร่ตอบได้
อืม อืม อันนี้สำคัญกว่าเยอะนะครับ
ยากกว่าครับยากมากเลย
ใช่ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าเออเฮ้ยมันจะต้องเป็นยังไงสุดท้ายอ่ะก็ต้อง เราต้องมีแฟนคลับอยู่แล้วเราต้อง เราต้องหาเงินด้วยการที่ทุกทุกคนต้องมาช่วยกันเหมือนเดิมซื้อเสื้อซื้อ ผ้าอะไรก็ว่ากันไป ไม่งั้นจะเอาเงินที่ไหนถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
Head to Head เอง
ใช่ครับ
Head to Head เองเตะบอลไม่ได้ขายเสื้อให้ใครเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> เออ นี่เรื่องนี้ประเด็นใหญ่นะครับ
อย่าง ครับก็ยี่ห้อแบรนด์ เอช เอส นะครับก็เจอมาตรการโควิดไปคือ งดกีฬากลางแจ้งหรือกีฬาหลายๆชนิดออเดอร์เสื้อเป็นไม่มีนะครับแล้วก็
อืม
ผู้สนับสนุนอีกรายที่เป็นรายใหญ่ของเราก็ เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวคือเอ่อ Amazing Dinosaur ที่เขาค้ออย่างเงี้ยเขาก็ห้ามคน
ครับ
เนี่ย
อืม ครับ
ถือว่า เป็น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  เป็นเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเป็นเป็นท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ของของสโมสรนะครับก็ได้รับผลกระทบไป
ครับ
นะครับ แม้ว่า เขาจะคลายล็อก ให้เปิดนู่นนี่นั่น แต่
อืม
คลายล็อกนะครับเขาจะคลายล็อกเป็นโหมดครับเลยค่ะเอ
อืม
มีประเด็นว่าเอ้ย
อ่าใช่
ทำไมสนามบอล เปิดไม่ได้ทำไมเปิดเซ็นทรัลเปิดอะไรได้อย่างเงี้ย มันมันเป็นโหมด สนามบอลมันไม่เผอิญมันไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในโหมดเซ็นทรัลอย่างเงี้ยแต่เซ็นทรัลมันอยู่ก็ก็เปิดได้อะไรประมาณนี้ครับมันเป็นข้อกฎหมาย
อืม ครับ
เป็นเรื่อง
อ่ะนั้นเราก็รอกันไปนะสำหรับ มาตรการสำหรับสนามฟุตบอล
ใช่ครับใช่ครับ
กลับมาเตะแล้วค่อยว่ากันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ